ฝา
พี่แจนเสร็จแล้ว
เรื่อง โอเค 3 2 ยังไงตุ้ย character เรื่องนี้ ครับผมยอดรักนักสู้ครับก็
ไม่ใช่
คนละเรื่องครับผม <laughs> นะฮะ ไม่เรื่องเดียวกัน ครับผมก็ character อารมณ์แบบกวนลึกๆครับผมแล้วก็เป็นลูกทะเลครับคราวนี้ก็ต้องได้ดำน้ำอยู่ทะเลกัน ตรงนั้นนะครับ
ตอนนั้นก็จะเล่นเป็นนักเรียนเพิ่งจบมาจากเมืองนอกนะคะแล้วก็แบบมีอุดมการณ์มุ่งมั่นคือมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่อง ที่บ้านก็เลยเหมือนอยากจะพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเราไม่เห็นว่าเขาทำงานที่มัน ไปเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติหรือคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบมาดื้ออ่ะก็เลยพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าจริงๆเราทำได้ทำได้
เขาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไหม ไม่เกี่ยวครับอย่าเพิ่งเลี้ยวเข้าไปเลยครับตรงนั้นไม่ดีครับผม
ไม่งงเลยเห็นไหม
นะฮะ คุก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 เลยครับผม ฮะแล้วก็หลังจากที่โดนัทมีอุดมการณ์
อามาเกรงเลยนะไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับผม เล่นซะเก่งเลยครับปล่อยของไว้แล้วก็ไป คือทำให้เราได้มาเจอกันครับแล้วก็จะคอย แง่งกันตลอด
คือเราจะเป็นแบบนักอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะตุ้ยเขาก็จะเป็นคนที่เกิดแล้วก็เติบโตในพื้นที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าอุดมการณ์มี ความรู้มีข้อมูลแต่นี่เขาจะเป็นคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเราก็แบบมีปัญหาขัดใจกันสุดท้ายก็รักกันตามภาษา
ใช่ซึ่ง
นะเล่นยากมาก
ครับผมรักเล่นรักผมให้น้อยลงอะฮะคือเขารักผมเยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
จ้า
สำหรับเรื่องนี้ก็คงจะได้สนุกกันทั้ง หนึ่งเลยคือความสนุกสนานของเนื้อเรื่องครับกับสองคือได้เห็นธรรมชาติจริงๆซึ่งเราจะต้องไปถ่ายกันที่ทะเลที่พังงาใต้
ไปเยอะมากพังงาภูเก็ตกระบี่พังงากระบี่แล้วก็ชุมพร
กระบี นะฮะ ใช่ซึ่งก็จะได้ไปถ่ายว่ายน้ำใต้น้ำเนี่ยเยอะมากฮะซึ่งก็ได้ดูกันทั้งสองคนเลยเนาะ
ใช่แล้วใครอยากเห็นตุ้ยว่าวิวนะคะเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเลยค่ะตั้งแต่ตอนแรกคือจะถอดเสื้อตลอด
ฮะ อยากจะไปพูดไว้เดี๋ยว
เตรียมความพร้อมยังไงคะตอนนี้ในการแบบว่าโชว์กราฟโชว์
คนดูเขาคาดหวัง
ซิกแพค
จะไปเกาหลีก็ไม่ทันแล้วเขาจะเปิดแล้วต้นเดือนนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ฮะก็คงได้เท่าที่เห็นนะฮะ
ตุ้ยก็ฟิตมากนะ
ฟิตมากฮะ กางเกงนะฮะ
ไม่ใช่แล้วเรื่องนี้เราต้องเล่นเป็นแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างนี้เขินเปล่าจะเขินเปล่า
<laughs> ก็หลังจากที่เราไปดำกันมาจากขุนศึกเราก็จะมาดำเรื่องนี้ต่อ
ใช่เราดำน้ำดูหอยดูปะการังอะไร
แต่เราจะไม่ค่อยร้อนนะเพราะเราอยู่ทะเล
ไม่เลย
นะ
ตุ้ยก็คงไม่ดำไปกว่านี้แล้วหรอก
อันนี้ก็เน้นดูปะการังผมเน้นดูหอยกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชอบเลยชอบหอยไม่ได้ ไหนคะ
พวกหอยแครงหอยแมงภู่โลละ30โอ้ยคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่
นะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกครับเรื่องนี้น่าจะสนุกครบรสครับมีทั้งทหารตำรวจด้วยเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ทหารเรือทหารตำรวจนะเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็เป็นแบบเกี่ยวกับอนุรักษ์
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวของไทยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความรู้ด้วยนะครับความบันเทิงน่าจะควบคู่กันไป
ค่ะ
แต่ว่าตุ้ยกับโดนัทที่เคยเจอกันแล้ว
เคยเจอกันในสุดซ่าข้าสุดแสบแล้วครับก็
จริงๆไม่อยากเจอเลยค่ะ
ครับผมซึ่ง
แต่ว่าตุ้ยเนี่ยเขาพยายามไปบอกกับผู้ใหญ่ว่าอยากจะเล่นกับโดนัทมากขอร้อง
จริงๆแล้วอ่ะผมก็พยายามบอกโดว่าเรื่องของเรามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆอยู่แค่ได้ในละครจริงๆครับเพราะผมคงรักโดนัทไม่ได้
โดนัทก็หนักใจมากเลยค่ะที่ต้องเล่นรักตุ้ยมันไม่รู้ว่าจะต้องทำหน้ายังไงแล้วแบบไม่รู้จะเข้าถึงบทยังไงแล้วคงต้องกลับไปเรียน acting ใหม่
ก็เข้าใจว่าตุ้ยไม่หล่อแต่ตุ้ยก็อร่อยอ่ะ โดนัทก็พยายามกรีดการ์ดอยู่นี่เรื่องจริงเลยนะฮะผมไม่ได้เล่น
คือโดนัทไม่พูดอะไรต่อดีกว่า มามุกนี้นึกไม่ออก
<laughs> ก็เอาเป็นว่าช่วยเชียร์เราสองคนด้วยครับยอดรักนักสู้น่าจะได้ดูกันประมาณกลางปีหน้าเนาะกลางปี
บ้าเดือนหน้าก็ถ่ายแล้ว
นี้แหละ จะบ้าเหรอจะถ่ายไวเลยขนาดนั้น
แล้วถ่ายไปออกอากาศไปไม่รู้หรอ
แกจะบ้าเหรอจะลนตูดทำไมล่ะคะก็เดี๋ยวรอดูกันครับอีกประมาณ 4-5 เดือนน่าจะได้ดูกันแต่จะมีบรรยากาศมาฝากแฟนๆช่อง3เรื่อยๆแล้วกันครับ
เร็วๆนี้แหละได้ชมแล้วล่ะค่ะ ค่ะระหว่างนี้ก็ชมศึกไปก่อนนะคะ
หลายเรื่องแล้วเราเนี่ย
ใช่
เป็นไงคุณศึกครับเรื่องนี้
อ่ะ
ครับขุนศึกครับเรตติ้งมีแต่คนทัก
ดีมาก สุดยอด
มีคนทักเนอะเอ้ยแตง
เล่นเป็นอะไรอ่ะ
หล่อนหล่อนเอ้ยแตง
เล่นเป็นอะไร
ผมสมบูรณ์คลิป
สมบูรณ์
<laughs> สมบูรณ์
เล่นยากต้องเล่นยากไหม
ก็มันกุ้มกิ่มไปเรื่อยเปื่อยล่าสุดเห็นตัวเองกุ้มกิ่มใส่น้องจำเรียงแล้วก็เขินอยู่
จริงเหรอโดนแล้วนึกว่าธรรมชาติเมื่อกี้ตอนมาถึงกองนี้นะคะตุ้ยพูดแต่กับผู้หญิงยกเว้นโดนัทน้องตุ้ยแบบดูแล
เล่นยากมากเลยนะน่ะ
take care แบบเอ้ยน้องเดินทางนี้จ้าถ่ายรูปอะไร
โดนัทดูแลตัวเองได้แล้วครับผมก็เลยต้องดูแลน้องๆใหม่ครับผมครับ
ไม่มีอะไรพิเศษ
ไม่ได้ข้าวผัดใส่ไข่จะบ้าเหรอพิเศษนะฮะ
เอากลับมาละคร
ขุนศึกสนุกครับก็มีแต่คนมาถามถึงครับว่าเอ้ย เล่นเป็นสมบูรณ์โอ้ยฉากนี้น่ารักโอ้ยฟันดาบเก่ง
เขาบอกด้วยเหรอว่าฉากนี้น่ารัก
แล้วเขามาทักกับเราอย่างนี้เลยนะ
เขาโกหกหรือเปล่า
ก็พยายามอยู่พยายามให้เขาพูด
เชื่อคนง่ายนะเราอ่ะ
<laughs> แล้วมีคนพูดถึงโดว่าไงครับไม่แต่
บอกว่าโหน่ารักมากสวย <laughs> ชมตัวเอง
<laughs> ดูดิ
ไม่เขาก็บอกว่าแบบ คุ้มค่าที่รอคอยเพราะว่าเป็นละครฟอร์มใหญ่ของ BBC นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีนักแสดงเยอะมาก
ก็ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็หายเหนื่อยครับเห็นผลงานออกมาฮะทั้ง
ใช่
เนื้อเรื่องการดำเนินเรื่อง sound ทุกอย่างองค์ประกอบโอเคหมดครับก็ happy ครับกับขุนศึกครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกเมื่อกี้สีสันอ๋อโต๊ะขาวเถียงกันอย่างเดียว
เป็นโต๊ะขาว พอเลยป่ะ
ครับได้เลย ก็ดีนะครับ เฮ้
โดนัทโอเค
เก็บแล้วเหรอ อย่างเงี้ยกล้วยก่อนเลยเนี่ย
มันไม่ค่อยไอ้เนี่ย เอาเรื่องกัน
เด็ดแล้วนะครับ โอ้โหเด็ดก่อนแล้ว
ไม่ได้มีความ
โอ้ ชอบใช่ไหม
โอ้ยอย่างที่มีไม่เป็นไรครับได้เลย ได้เลย ก่อนแก ง่ายๆไม่ต้องยากลำบาก
อุ้ย
ครับ
จริงจังมากค่ะ
แกก็กินอะไรกัน
แกนี่มันเหมาะกับแกมาก
มาทัวร์นะ
รักกันเนาะ ป้อนตุ้ยเหรอป้อน
เดี๋ยวนะครับ
ง่วงน้ำเปล่าอ่ะ
เอาวะ
ไม่เอา ชีวิตมันง่ายเกินไป
ไม่หิวใช่ไหม
แต่ว่าเราเด็ดมาเราต้องคืนด้วยนะครับ
นี่แหละ แค่นี้เหรอเอาอีกไหมแล้ว
ได้รถลูกไงครับ ครับเชิญครับผมเรียกเต็มยศอย่างนี้ต้องรีบไปถ่ายนะครับ ครับ ได้